ตอนที่ 27 คมมีดแห่งความรัก ทันทีที่ไอคอนหัวใจสีแดง ถูกกดรัวๆจากทางบ้าน ลอยฟูฟ่องเต็มหน้าจอ โอ๊ย ฉันสะดุ้งเฮือก ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดที่พุ่งเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ผิวหนังที่แขนและขาของฉัน จู่ๆมันก็ปริแตกออกเองเป็นทางยาว เหมือนมีมีดโกนที่มองไม่เห็น กรีดลงบนเนื้อของฉันซ้ำๆ ตามจังหวะหัวใจที่เด้งขึ้นมา หัวใจหนึ่งดวง กรีดหนึ่งแผล หัวใจ10ดวง กรีด10แผล เลือดสดๆ พุ่งกระจูดออกมาจากปากแผล สาดกระจายเต็มพื้นโกดัง ยิ่งคนดูชอบใจ ยิ่งส่งหัวใจ ร่างกายฉันยิ่งถูกเฉือนจนเละ หยุด พอแล้ว อย่ากด มันเจ็บ ฉันยกมือไหว้ท่วมหัว ร้องขอชีวิตผ่านหน้าจอ น้ำตาเลือดไหลอาบแก้ม แต่ AI นรกนั่น กลับแปลเสียงร้องโหยหวนของฉัน ให้เป็นเสียงอ้อนที่น่ารักน่าชัง หือ อย่ากดเยอะสิคะ เบลเขินนะเนี่ย หัวใจจะวายแล้ว ว้า